สนามศุภชลาศัยในค่ำคืนนั้นแทบจะระเบิดออกมาจากเสียงเชียร์ที่กึกก้องทั่วอัฒจันทร์ เมื่อการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คนกีฬา 7HD ประจำปี 2025 เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศคู่ที่ทุกคนรอคอย อบจ.ชัยนาท ปะทะ หมอนทองวิทยา สองทีมที่ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดทีมแห่งยุคของวงการฟุตบอลนักเรียนไทย การต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่คือศักดิ์ศรีของจังหวัดศักดิ์ศรีของโรงเรียนและความฝันของเยาวชนไทยทั้งประเทศที่เฝ้ามองอยู่ทั่วประเทศในค่ำคืนนั้น เสียงนกหวีดเริ่มต้นดังขึ้นพร้อมกับแรงกดดันมหาศาล หมอนทองวิทยา ที่ตลอดทัวร์นาเมนต์โชว์ฟอร์มเหนือชั้นอย่างต่อเนื่อง เดินหน้าบุกเต็มสูบตั้งแต่นาทีแรก เกมรุกของพวกเขาเร็วดุดันและแม่นยำตามสไตล์ทีมที่ฝึกซ้อมมานับเดือนในระบบทีมเวิร์กแน่นแฟ้น แต่ทางฝั่ง อบจ.ชัยนาท ก็ไม่ใช่ทีมที่จะยอมง่ายๆ พวกเขาใช้แท็กติกตั้งรับเหนียวแน่นและสวนกลับด้วยความรวดเร็ว เล่นอย่างมีระเบียบและสมาธิทำให้ช่วงต้นเกมเต็มไปด้วยความสูสี นาทีที่ 12 ความฝันของแฟนบอลหมอนทองเริ่มเป็นจริงเมื่อ สุพนัทเยาวชนดาวรุ่ง ของทีมหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนซัดบอลเต็มแรงเข้าประตูไปอย่างเฉียบคม เสียงเฮดังลั่นไปทั่วสนามสุพนัทชูมือขึ้นฟ้าขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์ เสียงกลองเชียร์ของหมอนทองดังกึกก้องทั่วศุภชลาศัย ช่วงเวลานั้นดูเหมือนทุกอย่างกำลังเข้าทางของพวกเขา แต่ในเกมฟุตบอล 7 คนไม่มีอะไรแน่นอนเพราะความเร็วและพื้นที่เล็กสามารถเปลี่ยนเกมได้ในพริบตา อบจ.ชัยนาท หลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังเริ่มเปิดเกมสวนกลับอย่างดุดัน พวกเขาเล่นอย่างมีระเบียบควบคุมจังหวะได้ดีและค่อยๆครองเกมไว้ในมือนาทีที่ 21 อนุชาศรีวัฒน์ปีกตัวจี๊ดของชัยนาทลากบอลฝ่าผู้เล่นหมอนทองถึง2คน ก่อนซัดเต็มข้อเข้าประตูตีเสมอ 1-1 เสียงเชียร์ของแฟนบอลชัยนาทที่นั่งฝั่งตรงข้ามเริ่มกลับมาดังก้องอีกครั้ง ความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เข้าสู่ครึ่งหลังเกมยังคงดุเดือดไม่ต่างจากเดิม หมอนทองพยายามเร่งเกมบุกหวังยิงขึ้นนำอีกครั้ง แต่แนวรับของชัยนาทเหนียวแน่นราวกับกำแพงเหล็ก โดยมี กิตติพงษ์โกไอหนึบ ยืนเฝ้าเสาอย่างมั่นใจเซฟลูกสำคัญได้หลายครั้งทำให้เกมยังคงเสมอกันอยู่ความกดดันเริ่มก่อตัวขึ้นในทุกนาที จนถึงนาทีที่ 38 ช่วงเวลาที่กลายเป็นตำนาน ธีรพัฒน์อินทรวงศ์กองกลางของชัยนาทเก็บบอลได้บริเวณกลางสนาม ก่อนจ่ายทะลุช่องสุดสวยให้ณัฐกิจภูลผล หลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งเสียบเสาไกลอย่างแม่นยำ ผู้รักษาประตูหมอนทองได้แต่ยืนมองบอลเข้าไปกองในตาข่าย เสียงเฮจากแฟนบอลชัยนาทระเบิดขึ้นราวภูเขาไฟปะทุ ทุกคนลุกขึ้นจากที่นั่งน้ำตาแห่งความดีใจเริ่มไหลออกมาจากแฟนบอลบางคนทันที หลังจากนั้นหมอนทองพยายามบุกอย่างสุดกำลังเพื่อหวังตีเสมอ แต่แนวรับของชัยนาทไม่ยอมให้ผ่านได้ง่ายๆนาทีสุดท้ายของเกม ธันวาศักดิ์พงศ์เกือบทำประตูตีเสมอได้จากลูกฟรีคิกระยะ 15 หลาบอลพุ่งชนคานอย่างจังก่อนกรรมการเป่าจบเกมทันที อบจ.ชัยนาทเอาชนะ หมอนทองวิทยา ไปได้ 2-1 คว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียน 7 คนกีฬา 7HD 2025 ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ หลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นภาพของนักเตะชัยนาทที่กอดกันด้วยน้ำตาแห่งความสุขคือสิ่งที่แฟนบอลทั่วประเทศจะไม่มีวันลืม พวกเขาไม่ใช่เพียงทีมฟุตบอลนักเรียนธรรมดา แต่คือทีมที่สร้างตำนาน 40 ปี ในสนามศุภชลาศัยที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ทีมเล็กจากจังหวัดเล็กๆกลายเป็นทีมใหญ่ที่ทั้งประเทศต้องจดจำ การคว้าแชมป์ครั้งนี้ของชัยนาทไม่ได้มาเพราะโชค แต่เกิดจากการทำงานหนักและการวางแผนที่แม่นยำตั้งแต่รอบแรกของทัวร์นาเมนต์ พวกเขาฝ่าด่านทีมดังอย่าง สวนกุหลาบวิทยาลัย อัสสัมชัญ และราชวินิตบางเขน ก่อนจะมาถึงรอบชิงกับหมอนทองทุกนัดพวกเขาเล่นด้วยหัวใจและความมุ่งมั่น แม้บางครั้งจะถูกมองว่าเป็นทีมรองบอล แต่พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสามัคคีและความเชื่อในกันแอละกันสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริง ด้าน โค้ชสุริยาอินทรเดช หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชัยนาทให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ผมบอกเด็กๆแค่คำเดียวก่อนลงสนามว่าอย่าเล่นเพื่อชัยชนะแต่ให้เล่นเพื่อความฝันของตัวเอง และเพื่อคนที่เชียร์อยู่ข้างสนาม ทุกคนทำได้เกิน 100% ผมภูมิใจมากกับลูกทีมชุดนี้ คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลทั่วโลกโซเชียลในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ขณะที่หมอนทองวิทยา แม้จะแพ้ในนัดนี้แต่ก็ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามจากแฟนบอลทั่วประเทศ พวกเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความเป็นมืออาชีพและจิตวิญญาณของทีมที่ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย นักเตะอย่าง สุพนัทเหมือนตา และสุภชัยใจเด็ด รุ่นพี่ทีมชาติที่เดินทางมาให้กำลังใจถึงขอบสนาม ต่างออกมากล่าวชื่นชมเยาวชนทั้งสองทีมว่าเป็นอนาคตของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง ความสำเร็จของฟุตบอล 7HD ปีนี้ถือเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลนักเรียนไทย เพราะไม่เพียงแต่จำนวนผู้ชมในสนามศุภชลาศัยที่แน่นขนาดกว่า 25,000 คน แต่ยังมีผู้ชมทางช่อง 7HD และช่องทางออนไลน์มากกว่า 3 ล้านคนทั่วประเทศไฮไลท์การแข่งขันที่ถูกอัปโหลดบน YouTube กลายเป็นไวรัลทันทีภายในไม่กี่ชั่วโมง ยอดวิวทะลุหลักล้านพร้อมคอมเมนต์จากแฟนบอลที่ชื่นชมในความสามารถของเยาวชนไทย โลกโซเชียลต่างพากันแชร์ภาพความประทับใจของนักเตะชัยนาทที่ชูถ้วยแชมป์กลางสนามศุภชลาศัย พร้อมข้อความว่า 40 ปีแห่งตำนานฟุตบอล 7HD มีจริง หลายคนมองว่านี่คือแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลเยาวชน ที่จะผลักดันให้เด็กๆทั่วประเทศกล้าฝันและลงมือทำเพื่อวันหนึ่งจะได้ก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้เช่นเดียวกับพวกเขา นอกจากความสำเร็จในสนามแล้วงานจัดการแข่งขันปีนี้ยังได้รับคำชมในระดับสูงสุดจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและผู้สนับสนุนหลายราย ไม่ว่าจะเป็นการจัดระบบ VAR ขนาดย่อมในสนามการใช้เทคโนโลยี GPS ตรวจจับความเร็วและระยะทางวิ่งของนักเตะ รวมถึงระบบการถ่ายทอดสดที่ทันสมัยแบบมัลติแคมซึ่งทำให้แฟนบอลทั่วประเทศได้รับชมมุมภาพที่สมจริงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลนักเรียน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ค่ำคืนนั้นกลายเป็นตำนาน คือภาพของแฟนบอลทั้งสองทีมที่เดินออกจากสนามพร้อมรอยยิ้มและเสียงปรบมือให้กัน แม้จะอยู่ฝ่ายตรงข้ามแต่ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างงดงาม บางคนถึงกับกล่าวว่า นี่แหละฟุตบอลไทยของจริง เป็นภาพที่อบอุ่นและสะท้อนถึงจิตวิญญาณของกีฬาที่แท้จริง นักวิเคราะห์ฟุตบอลหลายคนออกมาให้ความเห็นหลังจบเกมว่า ทีมชัยนาทชุดนี้อาจเป็นรากฐานสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต เพราะผู้เล่นหลายคนมีศักยภาพสูงเกินวัย โดยเฉพาะณัฐกิจ พูลผล ผู้ยิงประตูชัยที่ได้รับเลือกเป็น นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี เขาถูกจับตามองจากหลายสโมสรในไทยลีกที่เตรียมทาบทามเข้าสังกัดทันทีหลังจบรายการ ด้านผู้บรรยายกีฬาในรายการไฮไลท์ฟุตบอล 7HD กล่าวระหว่างสรุปภาพรวมการแข่งขันว่า นี่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลนักเรียนธรรมดา แต่คือพลังของคนรุ่นใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ทุกหยาดเหงื่อของเด็กเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตของทีมชาติไทย คำพูดนี้ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมทั่วประเทศที่รู้สึกภูมิใจในเยาวชนไทย เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วันหลังจากนั้น อบจ.ชัยนาทได้เดินทางกลับจังหวัดท่ามกลางขบวนแห่ต้อนรับยิ่งใหญ่ ถนนทุกสายเต็มไปด้วยประชาชนที่ออกมาโบกธงและตะโกนชื่อทีม เด็กๆในโรงเรียนต่างยกย่องพวกเขาเป็นฮีโร่ของจังหวัด ความสำเร็จในครั้งนี้ได้จุดประกายให้หลายโรงเรียนทั่วประเทศหันมาสนับสนุนฟุตบอลเยาวชนมากขึ้น ถือเป็นผลลัพธ์เชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ต่อวงการลูกหนังไทย จากชัยชนะในวันนั้นโลกฟุตบอลไทยได้เห็นแล้วว่าฟุตบอล 7 คนไม่ใช่แค่การแข่งขันระดับนักเรียน แต่คือเวทีสร้างดาวรุ่นใหม่ที่พร้อมก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ในทีมชาติ การต่อสู้ในสนามศุภชลาศัยของเด็กทั้ง 14 ชีวิตในคืนนั้นจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของแฟนบอลไทยตลอดไป และที่สำคัญฟุตบอล 7HD 2025 ไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขันแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความฝันความมุ่งมั่นและความไม่ยอมแพ้ ที่เยาวชนไทยทุกคนสามารถนำไปเป็นแรงบันดาลใจได้จริง เหมือนกับคำพูดของกัปตันทีมชัยนาทหลังรับถ้วยรางวัลที่กล่าวว่า วันนี้เราอาจเป็นแค่เด็ก7คนจากชัยนาทแต่เราเชื่อว่าในอนาคตเราจะได้ใส่เสื้อทีมชาติไทยแน่นอน คำพูดนั้นไม่ใช่เพียงถ้อยคำแห่งความฝัน แต่คือประกาศของคนรุ่นใหม่ที่พร้อมเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับฟุตบอลไทย สะท้อนให้เห็นว่าความมุ่งมั่นไม่มีวันสูญเปล่า และสนามศุภชลาศัยจะจดจำค่ำคืนแห่งปาฏิหาริย์นี้ไปอีกนานแสนนาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอล 7HD เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลแชมป์กีฬา 7HD เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลแชมป์กีฬา 7HD 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอล 7 คนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแชมป์กีฬา 7HD 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮไลท์ฟุตบอลเมื่อคืนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาแรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส่งใจเชียร์ไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเชียนคัพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮไลท์ฟุตบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิชิอิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชนาธิปล่าสุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมธีราทรบุญมาทันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิโคลัสมิเคลสันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุภโชคสารชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุภชัยขีดล่างใจเด็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุพนัทเหมือนตา